ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับผมสวัสดีแต่เช้าเลยพี่น้อง ครับพบกับผมบุญชัยอีสานโสเลครับผมครับวันนี้ เข้ามาชมโคกหนองนาครับผม โคกหนองนา ข้าวเดียวพี่น้องครับผมแป๊บเดียว ไว้เหมือนโกหกครับ ของเพิ่นครับผม คุณพ่อสวัสดิ์ครับ คุณพ่อสวัสดิ์บุญยวุฒิครับผมนี่ ตะกี้นี่ เป็นไฮหน้าพี่น้องครับผมเป็นไฮหน้าแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเป็น เป็นสวนข้าพี่น้อง โอ้ ปัดเปลี่ยนเตือนเลยพี่น้องครับผม สุดยอดเลยครับ ครับเอาเดี๋ยวเฮาเขาไป เขาไปหาเพิ่นครับผม เขาไปว่าไปคุยกับเพิ่น ว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดเป็นมาจังใดพี่น้องครับ คิดจังใดจังใด จะเฮ็ด โคกหนองนา
โอ้ยสารเสลมาเอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี โอ้
ครับสวัสดีครับครับ
หวัดดีเป็นจังไดเนาะเนาะ
ครับคุณพ่อหยังวะครับผม
พ่อสวัสดิ์
คุณพ่อสวัสดิ์
แม่น
ครับนี่ครับ วันนี้นี่ว่าสิบ่เบิ่งโคกหนองนาเด้มื้อนี้
โอ้มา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 สิพาเบิ่งกัน
ครับหลังจากที่ จักจักปีเลยฮะ
โอ้ว่ามันสิ
บางปีกว่าติ
ปีกว่าสิสองนี่แหละประมาณประมาณ
สิเข้าสิเข้าสองปี
แม่นแม่น
ครับหลังจากเฮามาเบิ่งตั้งแต่ปีกายพี่น้องครับผมตะกี้นี่บ่ทันมีผลผลิตหยังหลายปานนี้พี่น้อง
บ่บ่ บ่ทันปลูกหยังบ่ทันปลูกหยัง
ตะกี้มื้อนี้เป็นเดินซื่อๆเนาะเอ้า
เป็นเดินเป็นเดินไป
ครับเฮาให้คุณพ่อสวัสดิ์
อืม
พาเฮาย่างเบิ่งพี่น้องครับผม
นี่ปลาคากำลังงาม
โอ้ค่านี่ค่าพันหยังครับนี่
ค่าหน่อยเขาได้แต่ว่ามันงามมันนั่น
โอ
ส่วนเขาใส่
้
ฝุ่นถึงมันก็สิใหญ่มันสิหัวใหญ่ว่าไงหรอ
ครับผม
มันสิหัวใหญ่มันสิงาม กำลังกำลัง
ครับ
คืออยากได้ก็สร้างได้บ่ยาก ตัดก็สิมาใส่ปุ๋ยอีก
ไอ้ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย
แม่นแม่นแม่นพี่
โอ้
นี่ก็ต้นบักเงาะเด้นี่
นี่ต้นเงาะดีครับผม
แม่นแม่นต้นเงาะเด้
โอ้
แม่นแม่น
นี่เป็น พืชผลครับผม
แม่น
พืชผลกำลังงาม
สันฟังพุ่นเป็นลิ้นจี ถ้าพุ่นสิเป็นลิ้นจีเป็น
มี มีทุกอย่างด้วยครับมั้
พะยุงเป็นหยังฮะ
มีผักขา
แม่น ลิ้นจี
มีลิ้นจีพร้อม
เออแล้วก็พะยุงผสมกันพอมันสิปลูกเป็นสายไปพุ่นแล้วตอนนี้ก็ลงขามเทศขามแปร
เป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ยืนต้นผสมกันกับไม้ผลครับพี่น้องครับผม
แม่นแม่นแม่น แม่น
ครับในสานี่มีปลาหยังครับนี่
มันมีหลายได้มี
โอ
ปลาตะเพียนปลาขาว
้
แล้วก็ กุ้งหอยหอยหน้าเฮาก็มีเลยแต่บ่ทันขึ้นนี่ซื่อ
อืม ว่ามี กุ้งหอยปูปลานี่มีครบหมด
แม่นครบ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 มันจะมีครบ
โอ้พี่น้องครับผมมีหอดบ่อนครับพี่น้อง
อืม
ตัวใหญ่สำเร็จแล้วเนาะนี่ครับตั้งแต่เป็นปีแล้วท่านได้เบิ่งเทียนี่
ห่วย บ่แม่นสิ ห้าตัวสี่ตัวโลนี่บ่
โอ
พ่อลาบพ่อ้ก้อยนี่ละ
ครับพี่น้องครับผม
อืม
พอได้เบิ่งคลิปนี้แล้วว่ามันว่าสิเมาง่ายๆได้อพี่น้องครับผม
<laughs>
นี่ครับมาแต่เช้าก็เห็นจังซี่แหละครับพี่น้อง
บ่ได้อยู่เฮียนนักเที่ยดอก
บ่ได้ยินจักเที่ยครับผมขยันขันแข็งครับผมจังซี่แหละครับ โอ้นี่เป็นเริ่มเป็นเห็นเป็นสีเขียวเลยพี่น้องครับผม
แม่นแม่นแม่น
ครับมาปีของหันนี่พอท่านเห็นสีเขียวท่านนี่ มีต้นไม้
มีกล้วย
ใหญ่ปานใดครับนี่ต้นมะขามเทศต้นนี้ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง
นี่ นี่นี่พวก
โอ้ในสาก็มีบัวแล้ว
อันนี้พันธุ์เก่า
อืม โอ้นี่ปลาหนองไงครับพี่น้อง
นี่ นี่บ่อใหญ่มันสิมี ปลาหมึก
นี่ปลาบึกพร้อมครับ
แม่อืมนี่เป็นเป็นบ่อปลา
โอ้บ่อปลาครับ
พอมันสิรอบหน้าเลยมันสิมันพอสิขุดรอบ สิบสามไร่เด้พื้นที่
พื้นที่หน้าสิบสามไร่ครับพี่น้องครับ
สิบสามไร่
ตอนสานี่กับอะไรจักงานคือสานี่ไหม
เว้ยบ่แม่นสิ งานกลัวอยู่บ่
โอ้พี่น้องครับปลากำลังใหญ่พี่น้อง
นาน เลิกกันเด้พุ่น
มีปลาใหญ่
ได้ยินเสียงเฮาซื่อเด้ บ่ทันได้หว่านแต่หว่านหัวอาหารมันสิมาเต็มเลยนะ
เด้ แบบว่า ปลานี่คุ้นคนแล้ว
คุ้นแล้ว
โอ้พี่น้องครับ
ก็ปองพี่น้องมายามเอานั่นล่ะซ้ำบ่ปี
<laughs> พี่น้องหลาย
แล้วแต่เพิ่นสินั่นเพิ่นอยากก็สิกินแค่อิ่มติ
เอ้า ครับอันนี้เป็นพืชสวนครับพี่น้องครับผม
คือสวนผู้สวนพวกนี้เป็น
โอ้บักเขียครับ
เป็นแบบเพียเป็นหยัง
นี่บักเขีย บักเขียบ
บักเขียบ สองร้อยโลได้นี่
เขียบยักษ์มั้งครับนี่
แม่นเขียบยักษ์ซุมนี้มันสองร้อยโล
โอ้ สุดยอดครับ โอ้บักเขียยาวตัวนี้
เขียเหย้าก็มี
ที่นี่เกิดเกิดหน่วยเกิดหน่วยแล้วครับเขียยาว
แม่นแม่น
มีต้นมอน
นี่ขามแปร
ครับ
พันโคราช
ส้มหน่วยใหญ่ตัวนี้
แมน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 มันมีมันสิมีสีชมพู
โอ้ ครับ
กับพันโคราชตัวนี้โคราช
แบบว่าปลูกพืชล้มลุก
แมนแมนแมนเฮาปลูก
ผสมกับ พืชยืนต้นครับ
ปลูกรอเวลานะ
ครับผม
เวลารอถ้าถมตอนเฮาถมแล้วเฮาก็จังเอาออกเลี้ยงขยายไปหม้องอื่นื
อ ม
เอา มีดนกับบ่ดนนั่นนะพืชที่ปลูกอยู่นี่
ครับผม แบบว่า ถ้าให้มันต้นไม้ยืนต้นใหญ่ครับต้นนี้ก็เฮาก็
แม่นแม่น เพื่อว่าซั่นเฮามี เศษอิหยังต่อไปเฮาก็เอาออกได้เฮาบ่เสียดายแม่นบ่ล่ะ
ครับผม โอ้
บ่คือพวกสันแก้วนั่นเฮาสิปลูกพะยุงเป็นไม้พะยุงไม้แดงไม้ดู
ครับ
พวกนั้นมัน มันยั่งไว้แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
คือว่าเฮาปลูกบ่ได้บ่ได้ขีดขวาง
โอ้เป็นตะเบิงเป็นตะยูพี่น้องครับผมจังซี่แหละครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับผม
โอ้ยนั่นก็เฮ็ดก็ตอบมานี่ก็มาแต่แม่กินปลาแต่แม่จักน้อยนี่
เศรษฐกิจพอเพียง ครับ โอ้จะน้อยก็เป็นแบบต้อนรับพบพี่น้องเลยต้นนี้
ได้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 หมดได้หมด
ครับ พี่น้องเพื่อนฝูงพอได้เข้ามาแฟนคลับเอฟซีเข้ามา
มาเลยมาเลย
เข้ามาหาเลยครับผมนี่ครับ
ฟังผุนมีแต่ล้านเขาเด่นเห็นบ่นี่ก็วัดป่า
โอ้
อันนี้ล้านเขา
ไก่ความเจริญพี่น้องครับผมนี่ติดถนน
อืม ล้านเขาล้านเขา
ติดถนนใหญ่ครับผม
ล้านเขาใหญ่สองล้านเลยเด่นมาจากสุพรรณบ่เด้มาจากนครสวรรค์บ่ได้เพิ่นมาซื้อนี่
ครับผม แบบว่าคน
เขตจังหารนี่มานี่หมดล่ะ
คนจากเขตอื่นนี่เขามา
แม่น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 
ผ่านมาเห็นได้เลยครับ ครับต่อไปคู่นี้จะเป็น คู่ดอกไม้เนาะ
นี่แหละคุณนายตื่นสายแล้วต่อไปนี่สิอ้อมหน้าเด้สิเฉียดอ้อมหน้า
คุณนายตื่นสายครับผมนี่ครับ
ก็ยามเช้ามันก็สิบานก็พากันมาโซเฟียโลดยามจากพระโซเฟีย มี อยาก
โอ้ตำมันครับพี่น้องครับผมต้นกล้วยกับ
อืมอืม
เนี่ยต้นงามครับผมต้นมะฮุ่ง
แม่นแม่น
โอ้ต้นขามเทศ
ก็สิมาถ่ายรูปมา
อืม
ซื้อบักขามเทศจากสวน
เออ
นี่เอาบักบักเขียบบักสีดามีหมดเพิ่นกำลัง
ต่อไปในอนาคตนี่สี่ห้าปีนี่บ่อึดแต่แนวกินตัวนี้
บ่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 มาเลยมาเล้ย
โอ
สิปลอดสารนั่นมันสิบ่มี
นี่ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับผมโคกหนองนา
มันสิมีแต่ฝุ่นขี้หมูขี้งัวเด้ ขี้งัวก็เอาของเฮามาขี้หมูก็เอาของป่าก็กับซื้อเพิ่นก็มานำ
ครับผม ครับ แบบว่าปุ๋ยเคมีนี่บ่ได้ใส่ใส่เป็นส่วนหน่อย
นี่ แม่นแม่นบ่บ่ ส่วนหน่อย
ส่วนหน่อย
ขี้มีแต่เขากับขายให้คนเท่านั้น
ที่มี ครับผม
นี่เห็นบ่ซุ่มนี่ใหญ่แล้วซุ่มนี่หามแปร
พื้นที่โคกหนองนานี่ออกแบบเองบ่ครับนี่
ออกเองคิดเองเด้
คิดเองเลย
คิดเอง คิดเองเฮาบ่ได้เอาของหลวงมาอิงเด้ของหลวงเพิ่นเฮ็ด
ครับผม
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดเอาเจาะซะมันเนาะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่าเพิ่นก็ความคิดเพิ่นก็จังซั่นเนาะ
เออ เฮ็ดตามพื้นที่ตาม
ตามพื้นที่ตามพื้นที่
นั่นล่ะ
ใช่ไหมเขาเฮาสิบสามไร่เฮ็ดนี่มันก็สิซ้ำมือพระลานชัยพุ่นเหรอ
คือเข้านี่ แม่นครับผมจะว่าขุดเว้าขุดคลองใส่ใส่ไก่
แม่นบ่ล่ะ แม่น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 นี่เฮาไล่ตาม
อันนี้เขาเฮ็ดตามพื้นที่ตามความคิดของเฮาเองเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นนี่มาฝรั่งกำลัง
โอ
สั่งมาอีกเด้อีก้ อีกสี่สิบต้นบักสีดา
สีดาพี่น้องพี่ดาสีดาครับ
แม่นแม่น
โอ้นี่ครับดอกงามๆดอกใหญ่ๆครับ เป็นตะหน่วยใหญ่เลยพี่น้องครับผม
พี่พี่ซุ่มน้อยใหญ่มาบ้างพี่ บ่ทัน
ซุ่มเกิดหน่วยก็มีแล้วครับ
บ่ทันได้ห่อเด้บ่ทันได้ห่อ
ครับสำหรับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องครับผมมาย่างชมสวนมีความสุขครับผม
เย็นครับ
นี่ครับโอ้ดกเลยครับนี่ เพี่ย โอ้สีดาใหญ่
แม่นแม่น นี่แหละ
นี่ครับ
ตัวเฮาเฮาบ่ทันได้ห่อกำลังถึง
โอ้อันนี้ท่านนี่หัว
แม่นแม่น
โอ
ส่วนเฮาห่อเนี่ยผิวมั้นสิงามแม่นบ่ล่ะอันนี้เฮาบ่ได้ห่อมัน
ครับ อันนี้เป็นพันธุ์หยังเนาะครับนี่
ไรเม็ด
ฝรั่งไร้เม็ด
บ่มีเม็ดเลยเด้
นี่ครับ
มันสิกรอบกินแล้วมันสิกรอบนะ
อ๋อ
เจ้าของบ่ได้ว่าน่ะเอาให้ผู้อื่นกินเออเพิ่นก็เลยว่า
ครับ ไข่พื้นกิน ครับ โอ้
นี่
ต้นน้อยๆเนี่ยเป็นหน่วยมาเลยพี่น้องครับผม
อันนี้ก็ ผักกระเฉดน้ำ
อันนี้ผักเกษตรครับ
ผักกระเฉดน้ำผักกระเฉดน้ำ
<coughs> ผักเกษตรครับทั้งนี้โอ้บืด
นี่กกโพนี่เป็นร้อยๆปีได้เฮาเกิดมาเฮาเห็นเลยเด้
นี่ กุโพนี่ครับนี่
แม่นพร้อม
อ๋อนี่อยู่ อยู่หน้าวัดป่าพอดีครับพี่น้องครับผมนี่ครับ
แม่นแม่นแม่น เขาเกิดมาเฮาเห็นเลยเด้
โอ้ต้นมะพร้าวต้นนี้ครับนี่มันบ่
แม่น
นี่ครับต้นมะพร้าวพี่น้องครับต้นมะพร้าวน้ำขางคู่
นี่ แม่น
โอ้เบือแต่เนี้ยบึงแนวชมพี่น้อง
บ้านแพ้วเด้ของบ้านแพ้ว
ของแท้เลยตัวนี้
แม่นแม่นพี่
พันเตี้ยบ่ครับ
พันเตี้ยพันเตี้ย
มะพร้าวพันเตี้ย
บ่เกินเม็ดน่ะบ่เกินเม็ดมันก็สิเป็น้ลูกเลย
โอ เกิดหน่วยเลยเกิด
แต่เกิดหน่วย
เกิดแซง
นี่
นี่ครับผลผลิตอย่าง ดาราเฮาเห็นแล้วครับผมเป็นหมากฝรั่งครับผม ฝรั่งไร้เม็ดพี่น้องครับ
ไรเม็ดไรเม็ด
นี่ครับต้นท่านนี่พ่อเพียงเอวพี่น้องครับผมเพีย
บัว
เอ้ยตะมันครับพี่น้อง ปลูกสลับกับไม้ยืนต้น
ไม้ยืนต้น
ว่าจะเป็นประดู เป็นพยุงนะครับผม โอ้คุณพ่อเพิ่นออกแบบได้สวยงามพี่น้องครับเพราะนี่คือเป็นคลอง
เป็นคลองเป็นคลอง
คลองเลี้ยงปลาในคลองครับผม ฤดูแล้งนี่
พอรถมันสิเขารถมันสิแล่นอ้อมนี่หน้าเฮาได้หมดมันสิได้หมด
น้ำน้ำบ่ขาด โอ้อันนี้เป็นทาง แบบ โอ้เฮ็ดสะดวกสบายเลยต้นนี่
แล่นครบวงจรแม่นแม่น
โอ้พี่น้องครับหลังจากปีว่าหาเฮามาเบิ่งนี่ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างจะปานใดพี่น้องครับผมอันนี้หญ้าขึ้นแน่แล้วก็ กับ ต้นไม้ก็ใหญ่แล้วพี่น้องครับผมโอ
บักม่วง้ งากว้างเหรอ
โอ้ผมมองครับพี่น้องครับผม นี่ครับ สูงเพียงแอวเกิดน้อยเลยครับผมผมมองนี่
งากว้างเลย
ตะมันครับพี่น้องครับ โอ้ทั้งล้วนตะนี่
เพียงล้นไป
ขึ้นโอ้ ตะมันครับเป็นตะมันครับพี่ครับ
ปีปีเสมหนึ่งอันนี้ใหญ่อันนี้เกิดก้อนใหญ่แล้วนู่น
โอ้สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องเปียครับ มะม่วงครับมะม่วงโอ้ท่านนี้
ทนก่อน
อันนี้คือเรียกยังครับนี่
ที่แรกก็กุ้งใส่บัดที่นี่ก็ มันมีปลามก็เต้นเขาน้ำมันหลายแล้วมันเต้นเขาน้ำ
อันนี้เป็นยังเป็นแหนแดงบ่เฮ้ยยัง คือเป็นจอกธรรมดา
จอกได้ห่อจอกไว้ถ้าถ้าใส่ข้องนะเวลานั้นไหนมัน
โอ้ เป็นแมงมองอนุบาลพันธุ์ปลาก็ได้เนาะครับหมู่นี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น ไปพุ่นมันจะเป็นปลาไผ่
โอ
เป็นป้ลาไผ่ไผ่กินจูไผ่หยัง แล้วก็เป็นหวาย
ครับ
อืมหวายก็มีเด้
โอ
หวาย้นอหวายหยังก็มีปลาสักบุญ บ่ต้องย่างไปแล้วมันสิล่าเฮาออกนี่เลย
ครับผม เอาเท่านี้แหละครับให้พี่น้องเบิ้งตัวนี้แค่นี้ครับพื้นที่เพิ่น สิบสามไร่ครับพี่น้องครับผมปกติเฮาไปเบิ้งกับสี่ไร่ห้าไร่นี่ถือว่าโอเคแล้วครับผมอันนี้พื้นที่สิบสามไร่ครับผม
เบิ่งเขาเลยเบิ่ง
พูดแล้วครับโอ้ยคว้างไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้อง
สุดเลยแหล้ว
ล้อมพี่พี่น้องครับคว้างไปทางตะวันออกโค้งไปพุ่นครับสุดคว้างของชิงมูนพี่น้อง คว้างบักว่องเลยพี่น้อง ว่องแล้วก็ยาวพร้อมพี่แหละครับโอ้ปลากระไหลพี่น้อง โอ้ยอ่ะเฮาย่างไปโชว์ทั้งหนาครับผม เขานี่ก็เริ่มซอดแล้วพี่น้องเขาเจ้าเขาเดียวฮึ
สาดแล้วครับ เฮ็ดแต่ข้าวเจ้าหมด
เฮ็ดแต่เขาเจ้าเนาะ พี่น้องหญ้าก็หญ้าก็งาม
ข้าวเหนียวเฮาซื้อกินเอางามมาได้ก็ได้ข้าวเหนียว
แม่นครับ
มันถูกไหม ถูกคัก
หญ้าตัดแล้วไปใส่ครับนี่
เฮ็ด เฮ็ดเป็นฝุ่นเฮ็ดเป็นฝุ่น
อืม
แล้วก็อันไหนงามก็พี่น้องที่มาเอาก็บ่แพงเด้ให้เพิ่นมาเอาเลย
โอ้ ตัด
โดยมากก็เจ้ามาเอาล่ะบอกก็เจ้าว่าเจ้าก็เก็บเอา
ไปไปให้งัวให้ควายก็
แม่น
แต่ถ้าเพิ่นสิเอาไป
ของเจ้าของก็มีแต่ปัจจุบันมันก็พอแล้วนะงัวมันมันสามไร่ปล่อยปลูกหญ้าอย่างก็
โอ้ เพิ่นก็มีนอกจากเป็นโคกหนองนาแล้วเพิ่นก็มีพื้นที่
ให้เขาย่าง
เลี้ยงงัวอีกบ่แม่นน้อยๆตัวครับผม นี่ครับโอ้งามครับดอกบัว
อืมกำลังบานบาน
ดอกบัวกำลังงามครับ <coughs> จะน้อยก็ ดอกบัวเต็มนี่ก็ขึ้นยามมื้อเช้า แดงคือ
อันนี้มันต้นอีหยังเนาะ
คล้ายๆต้นทำมั่งแต่มันบ่
บ่บ่บ่มีบักข้อบักหยังได้มาปลูกด้วยนี่มันสิมีเป็นบักข้อไปหยัง
บ่แม่นติ อืม ต้นหยังบุนี่ สารพัดครับต้นต้นไม้สารพัด
แม่นแม่นแม่นมีแต่บักไม้กิน อันนี้ก็บักสมหม้อนี่ต้นสมหม้อ
โอ้ต้นผสมมา
สมหม้อก็มี คือว่าเขาสิปลูกต่อไปมันสิหายาก
ครับผม
เขาต้องปลูกไว้
ต้นผสมหม้อครับพี่น้องครับ
คนมัน เดี๋ยวนี้ป่าบ่มีเด้ บ่ปลูกกินเองบ่มีเด้แต่ธรรมชาติคนปั๊มนี่หมดแล้ว
แม่นครับ สมมาต้องซื้อกินนะครับผม
แม่นแม่นแม่นซื้อกิน
นะครับ เจ้าน้อยก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าเฮาอยากหยังเฮาปลูกเลยครับผม
แม่นแม่น ซุมนี้ก็กำลังขึ้นมันเป็นลิ้นจี่สกุลเด้พวกนี้
โอ้
เกิดเกิดเลย
ลิ้นจี่สกล
อันนี้ก็โปเกโดอิหยังเอาบักอิหยังแพงๆไหมบักอิหยังอ่ะ
อะโวคาโดสิ
เออเออเด้อนี่ล่ะ
อะโวคาโด
บ่โปคาโดพุ่นเท่ากับ
โอ้
ก็มี
หลักๆแน่ก็เป็นต้นกล้วยกล้วยมีสายพันธุ์หยังแน่ครับต้นกล้วย
แม่น ครบ ครบเฮาสิบ่แต่กล้วยส้ม
ครับบ่ต้นกล้วยส้ม
แม่นมันจะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยส้ม บักอันที่ ใจสีชมพูบอกน้ำว้าที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ใหญ่ๆไหม
นึกว่าใจใจซิมพู
แม่หน่วยใหญ่แม่ซุ่มหวี โอ้ใหญ่ใหญ่งาม
ครับ โอ้ เบิ่งตะมันกันพี่น้องครับคันได้มาเบิ่งอยู่พื้นที่อีหลีนี่เฮ้ยเบิ่งตีแนวเบิ่งพี่น้อง
นี่ไง
นี่ครับเฮาได้นำ ภาพบางส่วนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมเพื่อ ผู้ใดสิใส่เป็นแนวทางในการ เฮ็ดโคกหนองนาหรือว่าเฮ็ด เอ่อเศรษฐกิจพอเพียงไร่นาสวนผสมพี่น้องครับผมนี่แหละครับ
บ่ได้อิงกรุงเทพเลย
ครับบ่ได้อิงกับแบบมาตรฐาน
อืม
ครับ
คือว่าจะเฮ็ดแล้วบ่พอกรุงเทพอีก
แบบว่า ผู้ใดมากัน ตกงานตัวยังกันมาเฮ็ดอยู่นี่ก็เฮ็ดได้เลยไหมครับมันบ่
อืมแม่นแม่น
มีมีความสุข
มีความสุขเด้
ในการ
อากาศทั้งก็บ่เป็นพิษมันบ่
ครับผม
ยามเช้ามา คือว่ามื้อใดเครียดๆลูกเดียลูกด่าเมียจมมาอยู่พี่ก็สบายใจเด้
ครับ
อากาศเบิ่งปลาบ่อนี่มีความสุขเด้
โอ
อ่า
้
บ่ต้องไปซีเรียส
นี่ครับ นี่ครับต้นไม้ใหญ่เลยครับผม
นี่เห็นบ่ ลิ้นจี่นี่
ลิ้นจี่ครับผมโอ้แตกยอดงามครับพี่น้อง
แตกยอดอืมแม่นแม่น
นี่ครับต่อไปผลไม้ผลหมากรากไม้อยู่นี่หมดครับผม
ถือปุ๋ยถือปุ๋ยหยัง
ถือปุ๋ยยังครับนี่
นู่บกขอบของเฮียเกียรติเด้ดีเลยโฆษณาเฮียกันดีเลยยอมรับอยู่
โอ้ นูนูโปคอบเนี่ยปะ
นู่บกขอบแม่นแม่นปุ๋ยนู่บกขอบเนี่ยดินดินดินบ่ดีนี่
โอ้ ใส่สูตรได้ครับนี่ อันนี้ใส่สูตรได้นี่สูตรหนึ่ง
สูตร นาซีแมนอ่ะสูตรสามสิบ
โอ้
ยี่สิบเอ็ดนี่อย่างนี้ล่ะ
ผมก็เคยใส่ครับนูนูนูโปคอบนี่สุดยอดเลย
นะ แมนแมนดีของเฮียเราอีหลีเด้
เม็ด
ยอมรับยอมรับ
เม็ดสีดำนี่โอ้ย
แมนสุดยอดเลย
นูโปครอบ
อันนี้ก็โกโก้เอามาปลูกไว้
ต้นตะโกครับ
แมนมันสิบ่มีเด้โกโก้ซุมื้อบ่ค่อยมีเด้
โอ้ย หากินยากเลยก็กลัวซะเนาะตะเก้านี่ขึ้นกิน
แมน สมัยที่เฮาน้อยๆตัวน้ำมันว่าเล่นเลี้ยงควายเล่นหยัง
แม่นเอ้ย ร้อนร้อนร้อนเรายำในในน้อยยำแล้วเนาะ
อืม แมนแมนแมน พูดแล้วมันมันเป็นถนนมันสิ
นี่ครับ ทางด้านหน้า
นั่นเลยเด้
ทางด้านนี้ปินติด
คลองของซีมุนไง
ถนนถนนคว้างครับถนนคว้าง ของโค้งชีมูลครับผมสัญจรไปมาสะดวกพี่น้องครับผมนี่ครับผม
สะดวกสะดวก เห็นว่าฟังพุ่นเพชรแล้วซ้ำดีกว่าทางไปเมี่ยง
นี่ครับโอ้ถนนสวยงามเลยพี่น้องครับอาดลาดเลยพุ่น
อืมดีมันสิดีกว่าทางไปเมี่ยงครับ
โอ้
ต่อไปปีหน้าก็สิจากนี้เข้าไปเนี่ย อาจจะฮอดบ้านเราอยู่เลยไหมเสร็จเนี่ยแม่นแม่นแม่น
อืมทางเจดีย์เนาะไปทางตะวันออกครับผมนี่สัญจรไปมาได้สะดวกครับพี่น้องครับ
แม่นแม่น
จากนี้พุ่นไป เข้าไปในเมืองในหน้าสะดวกเลยพี่น้อง
แล้วก็เส้นหลักข้างหน้าเฮานี่ก็ มันก็สิงบมากไหมทางรถไฟไหมรถไฟอินโดจีนมาหรือไหม
อืม ทางรถไฟทางหมดเนาะ
แม่นมาแล้วขามเนี่ยผ่านมาแล้วขามเนี่ย
ความเจริญ
หกสิบหกเนี่ยมันก็นั่นแล้ว
ยามมื้อเช้าครับบรรยากาศดีดีพี่น้องครับผมจะน้อยเพิ่น
สุดเท่านั้น
คุณพ่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดมีโครงการเฮ็ดทิ้งนา
อืมแม่นแม่นเสร็จ
เฮ็ดทิ้งนาเซา พื้นที่สิบสามไร่ว่ามันน้อยครับพี่น้องครับผม
สิบสามไรเด้
แต่ค่านี่ก็ประมาณมันไร่กว่าสองไร่ติดตะปลูกค่านี่
ประมาณประมาณ
โอ้นี่ครับ
เพราะระบบน้ำมันใส่ไฟฟ้ามัดมันบ่ได้นั่น
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวพื้นที่โคกมีสวนมีป่าไม้พี่น้องครับผมครบครันเลยพี่น้อง
ครบครบสมบูรณ์
โอ้ ย หา
ทำแต่งเอา
ครับอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่มีโอกาสได้เบิ่งจังซี่เด้อพี่น้องครับผมบ่ได้มีโอกาสอยู่จังซี่ครับ
สัน บักพร้าวใช่มันกกใหญ่แล้วเขาก็ซื้อเรืออือ
อืม
เคยเห็นขวนเลี่ยมบ่พายเรือเสียงป้อง
ซื้อเรือโอ้ <laughs> โอ้คือคือคือ
นั่นละคือวางซั่นเด้
เออ โอ
อ่าแต่มันมันใหญ่เด้พอบักพร้าวกกนี่มันสิบ่เกิน
้
สองสาม ปีก็ได้หน่วยเลยเด้
ครับผม
พอมัน
อืม
พอ เฮาไปซื้อเนี่ยทางเขารับประกันทางร้านเขา สวนเขารับประกันเลย
รับประกันสายพันธุ์ให้เลย
แม่นสายพันธุ์เลยเขารับประกันเลย
อืม
เฮาบ่ได้ไปซื้อน้ำน้ำที่เป็นสวนยอมสวนนั้นนั่นแต่สิมาจากไหนเนาะเขาชีวิตพ่อค้าคนจากตัว
ครับผม โอ้
ไผสิไปได้กำไรเนาะ
ต่อไปสี่ห้าปีนี่
อืม
ชีวิตนี่อย่างโรแมนติกเลยพี่น้องครับคลาสสิกอีหลี
แม่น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 
ครับมีเรือมาพายนี่พี่น้องครับ อ้าว
ความดันบ่ขึ้นเบาหวานบ่มีล่ะจะมาอยู่นี่ไหม
<laughs> นี่ครับเฮาเบิ่งไปจังซี่สุดยอดเลยพี่น้องครับ
เออ
อันนี้คือคลองนะครับมีปลาครับจะน้อยปลากะ ตัวใหญ่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิปลูกกระท่อม
มี
อืม
กระท่อม
อืมให้พี่น้องมาเมื่อยๆก็เด็ดให้เขาเจ้ากินโลด
อืม เออ
อืมผู้ใดเมื่อยเบาหวานขึ้นพอเด็ดเอาเลยสิบอกจังซั่นไหม
เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นสมุนไพรนะพี่น้องครับ
เพื่อเศรษฐกิจเลยแม่นแม่นแม่น ได้บุญพร้อม
ครับ
<laughs> เอานี่ล่ะบ่มีหยังยามเช้าก็มาอยู่พี่
เอ้า จังซี่แหละครับผม
อืมอืมอืม
มีหยังฝากพ่อแม่พี่น้องบ่ครับผม
อ่าเอา
ผู้ผู้ว่าสิเฮ็ดเริ่มต้นใหม่
สวัสดีเด้อพี่น้องเออผู้ใดสัญญาแล้วก็มาเลยบ่แพง
ครับผม
มาเบิ่งกันโลดพระอยากเฮ็ดเป็นตัวอย่างก็มา
เฮามานี่มา
บ่ บ่มีลิขสิทธิ์
เฮามาบ้านไหนครับอยู่จุดพิกัดอยู่หม้องใดครับนี่
อยู่บ้านหนองต่ออันนี้เป็นบ้านพวกแวนแต่ว่าบ้านผมอยู่หนองต่อ
บ้านอยู่บ้านหนองตอเนาะ
เออแต่ว่าวัดป่านี่เพิ่นรู้จักหมดละวัดป่าผักแว่นเนี่ย
ครับ บ้านป่า
วัดป่ากตตารามเนี่ย
เออ
สิดังดัง
ครับผม
วัดเพิ่นดัง
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวแค่นี้ขอบ
อ้าวโอเคโอเคอ้าวขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณพ่อสวัสดิ์บุญยวุฒินะครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าครับผมครับครับ